สวัสดีค่ะดิฉันเรือตรีหญิงทิพยารัตน์แสงวิไลค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิมพจีมีศรีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างคะน้องผักกาด
ค่ะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเรามีหลากหลายข่าวเลยค่ะที่น่าสนใจมากๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนายเรือค่ะได้รับเหรียญรางวัลเรียนดีของกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมค่ะในพระราชูปถัมภ์ การฝึกกองทัพเรือประจำปี 2565 นะคะซึ่งการฝึกในครั้งนี้นะคะเป็นในรูปแบบ New Normal ด้วยค่ะพี่โบและกองทัพเรือค่ะได้สนับสนุนกำลังพลนะคะร่วมค้นหาคุณแตงโมนิดาค่ะที่พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะค่ะมาเริ่มกันที่ช่วงแรกเลยนะคะช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับข่าวแรกนะคะ นักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 4 ได้รับเหรียญรางวัลเรียนดีประจำปี 2565 ของกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมในพระราชูปถัมภ์ค่ะ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ มอบเหรียญรางวัลเรียนดีประจำปี 2564 ของกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ให้แก่นิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย และสถาบันอุดมศึกษาต่างๆทั่วประเทศที่มีผลการเรียนดีจำนวน 47 คน โดยนักเรียนนายเรือพรกยัตไกรบุญสม ชั้นปีที่ 4 ได้รับเหรียญรางวัลเรียนดี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ในคะแนนเฉลี่ยสะสม 3.81 สอบได้ที่ 1 ของคณะวิศวกรรมศาสตร์โรงเรียนนายเรือ แต่เนื่องด้วยนักเรียนนายเรือพรกยไกรติดภารกิจการฝึกภาคปฏิบัติในทะเลต่างประเทศ ของนักเรียนนายเรือประจำปีการศึกษา 2564 จึงไม่สามารถเข้าร่วมในพิธีรับพระราชทานได้ค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวถัดมาค่ะผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2565 ณ เรือหลวงอ่างทองฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ วันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะเวลา 9:30 น.พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2565 บนเรือหลวงอ่างทองซึ่งจอดเทียบท่าบริเวณท่าเรือแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะโดยมีพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะรองผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้อำนวยการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2565 ผู้บังคับบัญชาระดับสูงในกองอำนวยการฝึกและผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพเรือให้การต้อนรับค่ะโอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารเรือได้ชมการสาธิตการปฏิบัติการทางทหารประกอบด้วยการฝึกภาคสนามการฝึกภาคทะเลการฝึกปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาสาธารณภัยเป็นการเน้นการทดสอบกระบวนการวางแผนทางทหารทดสอบแนวทางการใช้กำลังของกองทัพเรือเพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดการฝึกรบอย่างไรฝึกอย่างนั้นและการฝึกครั้งนี้ค่ะเป็นไปตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ค่ะมากันที่ข่าวถัดมาค่ะกองทัพเรือสนับสนุนกำลังพลร่วมค้นหาผู้สูญหายทางน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ จากเหตุการณ์คุณแตงโมนิดาดารานักแสดงชื่อดังซึ่งประสบอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อกลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันที่ 15 กุมภาพันธ์เวลา 9:15 น.กองทัพเรือโดยหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 401 จากเรือตรวจการลำน้ำเรือจู่โจมลำน้ำพร้อมเจ้าหน้าที่ประดาน้ำกองทัพเรือเจ้าหน้าที่พยาบาลและชุดปฏิบัติการพิเศษออกเรือให้ความช่วยเหลือค้นหาผู้ประสบภัยทางน้ำที่ท่าเรือพิบูลสงครามปฏิบัติงานวางแผนงานร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าและทีมกู้ภัยจากมูลนิธิร่วมกตัญญูโดยได้ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ได้รับการร้องขอจนกระทั่งสถานการณ์คลี่คลายทั้งนี้จนกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่ 26 กุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูสามารถค้นหาร่างคุณแตงโมได้บริเวณหน้าท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ทางกองทัพเรือขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแตงโมกับการสูญเสียครั้งนี้ด้วยค่ะ
และสำหรับข่าวสุดท้ายของช่วงทหารเรือเล่าข่าวนี้ค่ะฐานทัพเรือกรุงเทพให้การต้อนรับคณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมชมโครงการโคกหนองนากองทัพเรือค่ะ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ฐานทัพเรือกรุงเทพให้การต้อนรับคณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนราชประชาสมาสัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ในการเยี่ยมชมโครงการศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนากองทัพเรือพื้นที่เรือนจำฐานทัพเรือกรุงเทพณเรือนจำฐานทัพเรือกรุงเทพอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยทางกองทัพเรือค่ะได้มอบหมายให้ฐานทัพเรือกรุงเทพดำเนินโครงการศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนากองทัพเรือในพื้นที่เรือนจำฐานทัพเรือกรุงเทพโดยน้อมนำการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาประยุกต์เป็นต้นแบบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวตลอดจนประชาชนทั่วไปใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตแบบพึ่งพาตนเองซึ่งได้เปิดให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาพักผ่อนและเยี่ยมชมได้ทุกวันค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะและในช่วงต่อไปเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ
วันที่ 26 กุมภาพันธ์ทัพเรือภาคที่ 1 ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือว่าเรือประมงพื้นบ้านชื่อน้ำชัยรุ่งเรืองได้เกิดเหตุเครื่องยนต์เสียลอยลำกลางทะเลซึ่งได้ประสานกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 1 ส่งเรือหลวงแสมสารเข้าให้ความช่วยเหลือเรือประมงพื้นบ้านดังกล่าวและได้นำมาส่งในพื้นที่ปลอดภัยบริเวณตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อรอเรือในเครือข่ายนำกลับเข้าท่าเรือต่อไปในการนี้ทัพเรือภาคที่ 1 เตรียมความพร้อมของเรือในกองเรือปฏิบัติการตลอด 24 ชั่วโมงน้อมนำตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกภารกิจด้วยกำลังและทรัพยากรที่มีค่ะ
ค่ะและสำหรับข่าวถัดมาค่ะทัพเรือภาคที่ 2 ส่งเรือต่อ 115 ฝ่าคลื่นลมแรงออกไปช่วยเหลือเรือประมงเครื่องยนต์ขัดข้องลอยลำอยู่กลางทะเล 2 วัน 2 คืน กลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยค่ะ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 2 ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากเรือประมงชื่อเรือพรพันธ์แสนสามเป็นเรือไดหมึกค่ะเนื่องจากเครื่องยนต์ขัดข้องใช้การไม่ได้อยู่กลางทะเลห่างจากปลายแหลมตาชีจังหวัดปัตตานีประมาณ 36.7 ไมล์ทะเลค่ะ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 จึงได้สั่งการให้เรือตอ115 ที่ออกลาดตระเวนตามแผนทำการตรวจสอบและออกเรือค้นหาเรือประมงที่แจ้งขอความช่วยเหลือในทันทีค่ะโดยใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงก็สามารถติดต่อทางวิทยุสื่อสารได้และพบเรือประมงดังกล่าวค่ะลอยลำท่ามกลางคลื่นลมที่มีกำลังแรงคลื่นสูงฝนตกค่ะมีลูกเรือ 5 นายสัญชาติไทยนะคะ 3 นายสัญชาติกัมพูชา 2 นายทราบว่าเกียร์ขัดข้องใช้เครื่องยนต์ไม่ได้ตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ค่ะขณะนั้นค่ะเรือห่างจากฝั่งประมาณ 70 ไมล์ทะเล ไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้ค่ะโดยได้ลอยลำนะคะ2วัน2คืนจากนั้นค่ะสามารถติดต่อผ่านวิทยุได้จึงได้ทำการแจ้งขอความช่วยเหลือ ทางเรือต่อ115ค่ะได้ทำการช่วยจูงเรือเข้าฝั่งส่งเรือประสบเหตุจอดเรือทอดสมอโดยปลอดภัยค่ะ
ทัพเรือภาคที่ 3 ให้การสนับสนุนการฝึกอบรมเวชศาสตร์ฉุกเฉินทางทะเล ภายใต้โครงการการพัฒนาต้นแบบหลักสูตรและระบบการจัดการภาวะฉุกเฉินทางทะเลค่ะ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ทัพเรือภาคที่ 3 โดยหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะภูเก็ตจัดเรือยางพื้นแข็งจำนวน 2 ลำ พร้อมกำลังพล ให้การสนับสนุนการฝึกอบรมเวชศาสตร์ฉุกเฉินทางทะเลเบื้องต้นและหลักสูตร Basic Course ของทีมวิจัยคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ภายใต้โครงการ การพัฒนาต้นแบบหลักสูตร และระบบการจัดการภาวะฉุกเฉินทางทะเล การฝึกซ้อมแผนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านความรู้ และทักษะเบื้องต้นของประชาชน รวมทั้งบุคลากรด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ในการจัดการดูแลผู้เจ็บป่วยและผู้ประสบภัยในพื้นที่ทางทะเลโดยร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้ได้เข้าร่วมการระดมความคิดเห็น การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และการฝึกทดสอบจากสถานการณ์จำลองในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย นับว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะและในข่าวถัดมาค่ะทัพเรือภาคที่ 3 จับกุมชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองระนองค่ะ เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2565 ทัพเรือภาคที่ 3 โดยเรือต่อ 232 สนับสนุนศรชลภาค 3 ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ปฏิบัติการจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองที่บริเวณเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในซอยมิตรภาพ 1 ตำบลบางริ้นอำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง ผลการตรวจสอบพบเป็นเกสต์เฮาส์เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง มีห้องพักจำนวน 6 ห้อง ที่แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้าเมืองได้พักอาศัยอยู่ โดยอยู่กันห้องละ 4-8 คนค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบตามห้องต่างๆนะคะ พบแรงงานหลบหนีเข้าเมืองรวมทั้งสิ้น 45 คนค่ะ แยกเป็นชาย 22 คน หญิง 22 คน และเด็กชายอีก 1 คนค่ะโดยทั้งหมดค่ะเตรียมหลบหนีเพื่อที่จะข้ามไปจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
มากันที่ข่าวถัดมาค่ะ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ ร่วมกับหน่วยนาวิกโยธินกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และกองทัพเรือสาธารณรัฐเกาหลี ส่งมอบอาคารตามโครงการช่วยเหลือประชาชนค่ะ เมื่อวันที่ 2 มีนาคม หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ ร่วมกับหน่วยนาวิกโยธินกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และกองทัพเรือสาธารณรัฐเกาหลี ส่งมอบอาคารตามโครงการช่วยเหลือประชาชน ในการฝึกคอบบ้าโกประจำปี 2565 ณ โรงเรียนบ้านเขาตาอิน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง การฝึกคอบบ้าโกเป็นการฝึกทางทหารที่มีการรวมกำลังขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยกองทัพไทยและกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิก ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกขึ้นในประเทศไทยเป็นประจำทุกปี โดยใช้รหัสการฝึกว่าการฝึกร่วมผสมคอบบ้าโก ซึ่งปีนี้ได้ดำเนินการฝึกเป็นปีที่ 41 และเชิญกองทัพมิตรประเทศเข้าร่วมการฝึกด้วย ในส่วนการฝึกส่วนโครงการช่วยเหลือประชาชน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาชุมชน พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่การฝึก การมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่การฝึก อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพไทย กองกำลังสหรัฐ กองกำลังมิตรประเทศ และประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ค่ะและข่าวถัดมาค่ะฐานทัพเรือสัตหีบรับผิดชอบต่อสังคมและใส่ใจในคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 เชิงรุกค่ะ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบผู้อำนวยการโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบและฝ่ายอำนวยการที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยสาธารณสุขอำเภอสัตหีบ ได้ตรวจเยี่ยมกิจกรรมตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 เชิงรุกณบริเวณตลาดเช้าฐานทัพเรือสัตหีบซึ่งผลการตรวจหาเชื้อแบบเร็วค่ะด้วยชุดทดสอบ ATK พบผู้ติดเชื้อจำนวน 1 รายจากจำนวนผู้เข้ารับการตรวจจำนวน 102 รายค่ะโดยโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบได้ดำเนินการตามขั้นตอนการส่งต่อผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาตามสิทธิผู้ป่วยต่อไปค่ะ
กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจัดโครงการหมอเดินเท้าเข้าหาชุมชนค่ะ เมื่อวันที่ 2 มีนาคม กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจัดชุดแพทย์และพยาบาลตามโครงการเดินเท้าเข้าหาชุมชนตรวจสุขภาพมอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้ด้อยโอกาสทางสังคมในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจทั้งนี้เป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 จนถึงปัจจุบัน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์และให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ค่ะข่าวถัดมาค่ะหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงแถลงข่าวจับกุมยาบ้า 1.2 ล้านเม็ดค่ะ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีหรือนรข.เขตอุบลราชธานีโดยผบ.นรข.พร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่และฝ่ายปกครองอำเภอเขมราฐร่วมกันแถลงข่าวกรณีสถานีเรือเขมราฐตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน 1,200,000 เม็ด ณ บก.นรข.เขตอุบลราชธานีตำบลนาสนามอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดนราธิวาสอย่างต่อเนื่องค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือจัดกำลังพลออกสำรวจน้ำท่วมพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจังหวัดนราธิวาสในการช่วยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและตัดไม้ที่ล้มทับบ้านเรือนมอบอาหารกล่องพร้อมน้ำดื่มแจกถุงยังชีพกองทัพเรือ และนำเรือพลาสติกไปให้ประชาชนไว้ใช้ในการสัญจรพร้อมจัดแพทย์และเจ้าหน้าที่พยาบาลให้การตรวจรักษาพร้อมจ่ายยารักษาอาการเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนขั้นต้น โดยกองทัพเรือยังคงดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติทั้งนี้ได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะ ค่ะและทั้งหมดค่ะคือเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ และในช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะทัพเรือภาคที่ 3 นะคะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการช่วยเหลือตนเองเมื่อตกน้ำขณะสวมใส่เครื่องแบบและรองเท้าคอมแบทในทะเลที่ไกลจากฝั่งหรือมีคลื่นลมแรงนะคะซึ่งหากเกิดเหตุการณ์จงอย่าตระหนกนะคะแล้วก็ให้ตั้งสติให้เร็วที่สุดพร้อมทั้งพยายามลอยตัวโดยใช้พลังงานให้น้อยที่สุดค่ะเพื่อรอการช่วยเหลือต่อไป
ค่ะซึ่งทัพเรือภาคที่ 3 นะคะก็ได้แสดงให้ถึงนะคะภาพที่เป็นการลอยตัวนะคะเพื่อให้คงอยู่ในน้ำนานที่สุดค่ะซึ่งท่าแรกค่ะจะเป็นท่าเต่าค่ะใช้ในการลอยตัวค่ะโดยงอเข่าทั้งสองข้างค่ะขึ้นมาชิดหน้าอกนะคะและใช้มือทั้งสองข้างกอดเข่าเอาไว้ค่ะเหมาะสำหรับหากเมื่อจมน้ำลึกค่ะพี่โบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
และต้องการให้ตัวลอยขึ้นเหนือผิวน้ำให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่จะสามารถลอยตัวในท่าถัดไปได้ค่ะ
ค่ะและอีกท่าค่ะท่าปลาดาวหงายโดยการสูดหายใจเข้าปอดหงายตัวกางแขนและขาเชยคางขึ้นเพื่อใช้หายใจนะคะและท่าสุดท้ายก็คือท่าปลาดาวคว่ำค่ะ
ค่ะซึ่งท่าปลาดาวคว่ำนะคะเช่นเดียวกับท่าปลาดาวหงายเลยค่ะแต่ว่าเป็นการคว่ำหน้าลงนะคะกางแขนและขาเพื่อพยุงลอยตัวในน้ำค่ะและเงยหน้าด้านข้างเพื่อหายใจเป็นระยะนะคะเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่สามารถหงายตัวได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะวิธีการลอยตัวเหล่านี้นะคะไม่เพียงแต่ใช้กับการตกน้ำในทะเลเท่านั้นนะคะสามารถใช้ช่วยเหลือตนเองเบื้องต้นค่ะกรณีที่เรานะคะตกน้ำไปในที่ต่างๆนะคะทั้งนี้นะคะที่สำคัญที่สุดนะคะหากเกิดเหตุคืออย่าตระหนกนะคะและมีสติค่ะ
จากเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดี่ยวกลางทะเลหรือจุดขนถ่ายน้ำมันในทะเล SPM ของบริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนซึ่งมีระยะห่างจากชายฝั่งบริเวณมาบตาพุดจังหวัดระยองประมาณ 20 กิโลเมตรตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานั้นกองทัพเรือยังคงติดตามสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่องโดยแม้ปัจจุบันกองทัพเรือจะไม่มีภารกิจในการเฝ้าตามแนวชายหาดแล้วแต่ยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือปฏิบัติการปิดดูดอุดท่อน้ำมันรั่วใต้ทะเล
ก็วันนี้วาล์วตก เทปตก หนอนตกสามที่นะ
เรือหลวงหนองสาหร่ายกองเรือทุ่นระเบิดกองเรือยุทธการเป็นเรือในการปฏิบัติภารกิจนี้โดยได้ทำการส่งยานล่าทำลายทุ่นระเบิดใต้น้ำสำรวจใต้น้ำลงสำรวจท่อส่งน้ำมันบริเวณทุ่น SPM ซึ่งเป็นการนำยุทโธปกรณ์มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติภารกิจและได้ส่งนักประดาน้ำเจ้าหน้าที่ชุดถอดทำลายอมภัณฑ์ Navy EOD ประจำเรือหลวงหนองสาหร่ายลงดำน้ำสำรวจท่อส่งน้ำมันบันทึกภาพการปฏิบัติการซ่อมทำจุดที่ได้รับความเสียหายของทางบริษัท SPRC ซึ่งมีความลึกประมาณ 27-30 เมตร
ไปไหนต่อ ถอด ล้อวาล์วล้อหมุนวาล์วนะครับ แล้วก็เขาจะต่อคันนี้กับ
มันจะมีสาย downline นะ มันมีสองเส้น สามเส้นหมด downline messenger แล้วก็สาย hose สีดำต้องมาแตะสาย hose สีดำนะ สาย downline มันจะเป็นสาย
น้ำเอารถมือหน่อยแล้วร้อน ซ้ายมือ โดดไปก็จับอะไรได้เลย เดี๋ยวนักดำ surface เขารอที่บันได
พอเราโดด ไปหานักดำ surface ที่บันได
ไม่ต้อง
สำหรับวันนี้นะครับก็เรือหลวงหนองสาหร่ายได้ส่ง นักประดาน้ำนะครับ มาทั้งหมด 3 นายนะครับ โดยที่จะเป็นคนลงน้ำ2นาย แล้วก็standby อยู่บนเรือ1นายนะครับ โดยที่ นักประดาน้ำที่จะมาในวันนี้นะครับ ที่จะลงดำน้ำในวันนี้นะครับ มีหน้าที่ก็คือ เพื่อไปสำรวจท่อทางต่างๆ ใต้น้ำนะครับ ว่า ปัจจุบันตอนนี้นะครับเขาทำงานไปถึงไหนแล้ว รวมถึงการถ่ายภาพเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ เก็บภาพการทำงานของ นักประดาน้ำของเรือยูนิไวส์ระยองนะครับ หรือว่าของบริษัทนะครับ
ก็คือเป็นการทำ leakage นั่นหมายความว่าเราปิดสนิท ไม่มี part
ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งภารกิจสำคัญนะคะของกองทัพเรือค่ะที่สนับสนุนนะคะการขจัดคราบน้ำมันในทะเลจังหวัดระยองค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรายการทหารเรือเล่าข่าวค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนและทีมงานทหารเรือเล่าข่าวขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ